ตราเอตวิเศษสุดคุณพระอาทิตย์คุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระฤหัสบดีสิบเก้าคุณพระราหูสิบสองคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเกศเก้าคุณพุทธเจ้าทั้งหลายอันที่เคยได้อุบัติขึ้นมาขอให้เอติติตาหิสบุหติสบุโตรังพุทโธนะโมพุทธายะนะคือองค์พระกุกุสันโธโมคือพระโกนาคมพุทธคือพระพุทธกสบทาคือสมณะโคดมยะคือพระศรีอริยเมตไตรขอเดชะพระบารมีพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์จงเสด็จลงมากำราปราบมุมมารไพรีทั้งฝูงผีปีศาจราชทูตทั้งผีพูดและผีพายทั้งโกเปอสุรกายที่แก้กระทำมายาสาไถแจ้งให้มีโรคภัยไข้โรคาผีตายโหงผีตายหาจงอย่ามาก้ำกายสารพัดที่สุดอาวุธทั้งหลายขอให้เกี่ยวกาดปราบสัตว์ทั้งหลายที่ดูร้ายเหลือขนาดทั้งอุบาทและจันไรทั้งคุณทั้งใสที่เขาใช้ให้มาทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทั้งเบื้องล่างและเบื้องบนอีกทั้งคุณผีและคุณคนหุ่น
ครับหลังท่านประธานแสดงความเคารพ พร้อมกับท่านประธาน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะฤชามหาปัญจรือ นะฤชามหาปัญจรือ นะฤชามหาปัญจรือฤรือพึพือโส ภะกะจะสาวรังวรัง ฤมหันตานมามิหัง กรีนิอัครานิชาตานิอุนาโรนาถังพจตังโห ติอสังวิสุโรปุสะภุพะสตโรพุทโธ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจุติสิทธิสังโฆ นะโมพุทธายะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจุติสิทธิสังโฆนะโมพุทธายะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจุติสิทธิสังโฆ นะโมพุทธายะ อิติจิตัง เอหิเทวตาหิจมหาเตโช นรปูชิโต โสระโส ปัจจยาธิปตินเรโสจมหาราชาเม ตาจกะโรติมหาราพังจะหาโสถีพระวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานัง ขอเทพเจ้าทั้งหลายตลอดทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพระนารายณ์อวตารพระจตุโลกบาลทั้งสี่พระภู
บาทน้ำมนต์ด้วยครับท่านผู้การ จุด นายทหารท่านผู้พันมาปักเครื่องสังเวยเลยจะได้รวดเร็วนะครับแล้วก็ท่านรองผู้การทุกท่านและทหารนะครับ สถานที่ หมู่คอยดู เทียนบาทน้ำมนต์ คอยขยับ ปักเข้าไปเลยครับท่านผู้การ นะครับ ให้ลุล่วงไปด้วยดี ขอเปิดม่านสู่สวรรค์ผ่านม่านเมฆพร้อมกับเสกมนต์สวรรค์ให้หันษา พบองค์เทพงดงามอารามตาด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 เหาะมาอยู่ลิบลิบทั้งองค์อินมหาพรหมและยมยักษ์
เป็นนายทหารเวร กรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
เมื่อกี้เจอตรงนู้นไม่ใช่เหรอ ไม่เจอ ไม่ได้ไปที่ศาลเหรอ ก็ไม่ได้เจอ
ได้ข่อยน้ำแน่เด้อข่อยมาไม่ได้งานเที่ย ปิงปิงค่ะ เป็นกล้องมันเปิดกล้องมากที ไม่สวยไม่ต้องถ่ายนะ
สิบเอกน้องพันด้วยสิบเอกน้องพัน
ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขออนุญาตเรียนเชิญครับ นาง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ
ถึงระดับปริญญาตรี ทุนละ ห้าพัน บาท บุตรที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐและสอบเข้าโรงเรียน ทหารทุกเหล่าทัพทุนละ ห้าพัน บาท สำหรับบุตรของกำลังพลที่ผ่านการพิจารณาตามหลักเกณฑ์ในปีนี้ มีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก คน เป็นเงินทุนทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งพัน บาท แยกเป็นระดับประถมศึกษา เด็กหญิงยลดาพิมพ์พิมาพิมพ์ เด็กหญิงวนิดาสวัสดิ์พงเดช
อ้าวพ่อสัญชัยกินเหล้าเปล่า
เด็กชายเกิดเกียรติอยู่ผู้
ไม่กินแล้ว
เด็กชายมงกฎธนพลชัยเด็กหญิงมนทิตาเกตคุ
ชั้นอะไรลูก
เด็กหญิงพัชรพรชื่นอารมณ์เด็กชายปราบภูมิขัน
ชั้นอะไรลูก
กลยุทธ์ของเรานะคะ ซึ่งอยู่ทางขวามือนะคะ เชิญนะคะ เชิญทุกคนเลยนะคะ เด็กๆด้วยนะคะ
มา วันตันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลัง ทักขินาเทนาสังฆัมหิสุปฏิทิตา